ครับวันนี้ก่อนออกจากบ้านไปทำงานนะครับหมีก็จะใช้ MooMee คุชชั่นนะครับตัวนี้จะทาให้ดูเลยครับวันนี้จะลองทาแค่ครึ่งหน้าดูก่อนนะครับแล้วก็จะให้เห็นความแตกต่างแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำก็คือวิธีการใช้คุชชั่นที่ถูกต้องนะครับว่าใช้ยังไงให้เห็นผลได้ดีที่สุดแล้วก็ใช้ยังไงให้แต่งหน้าออกมาสวยที่สุดนะครับ โอเค นี่เลยเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวว่าจะลองครึ่งหน้าฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งเลยเนี่ยหน้าสดมากๆนะฮะหน้าสด ไม่ได้ทาอะไรเลย นะครับเพิ่ง อาบน้ำเสร็จ โอเคนะครับวิธีการนะครับก็คือเราเริ่มต้นจากเปิดมาก่อนเนาะพับนะครับเราแตะเนื้อผลิตภัณฑ์ลงไปนะครับแตะประมาณนี้นะครับให้ทั่วพับนะครับถ้าใครที่ซื้อไปใหม่ๆเนี่ยพอแตะนิดเดียวปุ๊บนะครับเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะเต็มพับเลยถูกไหมครับพอเนื้อผลิตภัณฑ์เต็มพับปุ๊บเนี่ยเรามา warm ตรงนี้นิดนึงก่อนเรามา warm ตรงนี้นิดนึงก่อนเพื่อให้ไอเนื้อผลิตภัณฑ์ส่วนเกินเนี่ยครับ มันหลุดออกจากพับนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราแปะไปเลยทันทีเนี่ยแตะปุ๊บแล้วก็แปะเลยเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกตกใจหุ้ยทำไมมันหนาจังเงี้ยจริงๆอ่ะมันจะต้องเกลี่ยนิดนึงก่อนให้ผลิตภัณฑ์นะครับที่มันกระจุกตัวอยู่ตามมุมต่างๆของพับเนี่ยครับมันได้กระจายตัวนะครับแล้วเราก็ค่อยๆแตะรอบครึ่งหน้าก่อนเนาะวันนี้ โอเคครึ่งหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวขอมองกระจกฝั่งนี้ไปด้วย บางคนอาจจะทาตอนแรกรู้สึกอุ้ยทำไมมันหนาจังจริงๆมันไม่ใช่หนานะครับทาไปแป๊บหนึ่งครับเนื้อผลิตภัณฑ์นะครับจะเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งนะครับแล้วก็จะคุมมันได้ดีนะครับบางคนจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไม มันดูไม่ เหมือนคุชชั่นของเกาหลีเลยต้องบอกว่าสูตรของเราครับเราปรับมาเพื่อให้มันเหมาะกับอากาศเมืองไทยเพราะอย่างนี้ครับถ้าเราเอาเหมือนเกาหลีทุกอย่างเนี่ย อากาศเกาหลีมันเป็นประเทศเมืองหนาวเนาะถ้าเกิดว่าเราเอาเหมือนอากาศเกาหลีทุกอย่างเนี่ย ไม่ถึงวันครับหน้าเราจะเยิ้มเป็นสังขยานะฮะ อันนี้ก็แต่งแบบเร็วๆนะฮะ อาจจะไม่เก่งเพราะว่า ไม่ใช่ช่างแต่งหน้านะฮะ แต่ก็ เป็น everyday look ที่เรา แต่งไปทำงานไปกินข้าวนะครับ นี่ ครึ่งหน้าโอเค ครึ่งหน้าจะได้เห็นความต่างของครึ่งหน้า มันจะใช้เวลาเซตตัวหลังจากทาครับประมาณไม่เกิน5นาทีครับแล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค อันนี้ครึ่งหน้า เนี่ยครับครึ่งหน้า เห็นไหมครับว่าครึ่งหน้าฝั่งนี้ เนียนกว่าฝั่งนี้เลย นะครับ ครึ่งหน้า ให้ดูเนื้อผิวเลย เบลอรูขุมขนได้จริงนะครับโอเค เราก็จะทำแบบเดียวกันนะครับกับอีกฝั่งหนึ่งแตะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มา warm นิดนึงก่อนนะครับต้อง warm นิดนึงก่อน คือถ้าไม่ได้ warm เนี่ยถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังกะปริมาณมันไม่ค่อยเก่งนะครับแนะนำให้มา warm ก่อนดีกว่านะครับ
จะแทบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะราดนี้ก็ได้นะครับคือเอาว่าเนื้อผลิตภัณฑ์มัน กระจายอยู่ทั่วหน้าโอเคแล้วคือเราก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากมายนะครับอย่างที่บอกไม่ใช่ช่างแต่งหน้ามืออาชีพนะครับแต่ก็พอแต่งได้อยู่บ้างแต่งหน้าตัวเองแต่งหน้าคนอื่นไม่ได้ เนี่ยจะสังเกตเลยตรงรอยหนวด เบลอรอยหนวดได้ดีมากครับ ก่อนทานี่คือเขียวมาเลย
ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะครับเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโป๊ะจ้ะ หน้าแล้วอย่าลืมทาคอนี่ทาถึงใบหูเลยนะบอกเลย ไหม เสร็จแล้ว เร็วมากไม่ถึง5นาทีเลย นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะครับกับ MooMee คุชชั่นตัวนี้หมีใช้สีเบอร์2นะครับสีเบอร์2เหมาะสำหรับคนผิวเหลืองผิวผสมนะครับใช้ได้ผิวคล้ำใช้เบอร์2ได้นะครับส่วนคนผิวขาวขาวอมชมพูใช้เบอร์1นะครับเรามีให้เลือก2สีนะครับตัวนี้ MooMee คุชชั่นฝากไว้ด้วยนะครับนี่ เสร็จแล้วเอามือตบๆนิดนึง ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงครับแค่นิดเดียว พร้อมออกจากบ้านแล้ว โอเค